ครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วมื้อนี้ทงให้ทงนา หวานเข้าได้มื้อนี้ หวานเข้าแล้วฮอดมือฮอดเว้น ต้องหวานแล้วบัดนี้ หวานเข้ากับ ใช้แรงงานเจ้าของดอกหวานก็ได้ ใช้มือหวาน เพราะว่ามันบ่หลายแปลงนี้มันบ่หลายแปลงนี้ มีพันธุ์ข้าวปลูกอยู่ สี่กระสอบปุ๋ยหนึ่ง เลยเอาใช้มือหวาน ผู้แล้วบัดทงผู้ละบ่แน่กันแล้วทงนั้น มันหลายทงนั้นต้องได้เอาใช้เครื่อง พ่นเอา มันจังบ่เมื่อยหลายมันก็แล้วไว้นำ อันนี้มันบ่หลายอันนี้สามสี่สอบตัวนั้นมันหลายตัวนั้นมัน ต้องใช้เครื่องแล้วตัวนั้น ใส่เครื่องทุนแรง หวานเข้า เข้ากอขอ หวานเข้ากอขอ นี่ เข้ากอขอนี่ พูดแล้ว เข้ากอขอเขาเจ้าเอื้นเข้างันทางนี้เนาะ เข้างันคือเข้ากอขอ ทงนั้นนี่ใส่เข้ากลาง ตรงนั้นบ่มีเข้ากอขอเพราะมันสูงเนี่ยจักหน่อย แต่ก็สิได้เฮ็ด ช้าอยู่ดอก บ่ได้เฮ็ดเร็วเท่าใดตรงนั้น ใจเย็นเนี่ยจักหน่อยตรงนี้ต้องรีบเพราะว่ามันมันเป็นที่ลุ่ม ทางนี้เดี๋ยว เข้ากอขอ หวานไปเรื่อยๆ อากาศดีมื้อนี้บ่มีแดดเลยมื้อนี้โอ้ยคัก บ่ฮ้อนเลย บ่คือมื้อหวานขี้ไก่หั่น หวานขี้ไก่หั่นห่วยเว้าบ่อยากออกผู้ใด อันนี้โอ้ยใครแน่สบายอากาศบ่มีแดด มีฝนปล่อยๆนำนั้นนี่ ฝนบ่แห้ง มีฝนบ่แห้งมันไคอยู่ มื้อหวานขี้ไก่ฮะมันโอ้ยเกินไปฮ้อนอันนั้น เอาสิแล้วแล้วพี่น้องไอ้บาดนี้ สุดท้ายแล้วมงนี่ แปลงนี่ถ้าแต่รถมาปั่นแล้วบาดนี้ ใกล้แล้ว ยังน้อยเดียว ที่ซ้ำ เฮ็ดนาเฮ็ดแต่หัวปีปี ปีนี้ว่าว่าหัวปีอยู่ดอกเพราะปีกายนี่มัน ฝนมันเร่งมันลดลงบ่ได้เลย เอาแต่หัวปีเบิ่งก่อนนะว่าปีนี้ว่า ลองเบิ่ง หว่านเข้าเข้ากอคอ หว่าน ไข่ดอกมันแล้วไว้อยู่ทุ่งนี่มัน พันธุ์เขาปลูกมันก็บ่หลายบ่ได้ใช้หลายมันนามันน้อย ใช้สามสี่ศอกนี่ เขาปลูกก็ได้ บ่ได้ใช้หลาย แล้วบัดเจอทุ่งพุ่นละพี่น้องเอ้ย หวานไปละสองเท่า นี่หวานกัด เข้ากับบ่ได้ห่างเด้ นี่เข้าก็ได้เม็ดเข้าเข้าเอาซ้ำนี้ บ่ถึงกันว่าห่าง หวานทีหลายก็บ่ไหวหวานทีหลายก็ได้ห่วงน้อยๆ ต้นน้อยๆต้นเข้าก็ได้ หวานห่างแค่แน่ได้ห่วงใหญ่ เอาแบบนี้เลยวะ มัน มันได้เด้เฮ็ดปีแล้วเมื่อกี้นี่มันหวานแบบนี้ ผู้ลางคนก็จะหวานที่ที่บานห่วงบานนี้น้อยๆบานนี้ อันนี้เอาห่วงใหญ่ไว้ก่อนนะนี่ น้อยห่วงก็อย่ามัน นี่ เอ้ยสิแล้วเลยล่ะบาดนี้ แดดออกแล้วบาดนี้ วางหนึ่งนี่ฝน ย่อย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 มา วางหนึ่งนี่ อ่าเรียบร้อยแล้วบาดนี้ มาแล้วพี่น้อง รถไถมาปั่นแล้วบาดนี้ ล่ะ กำลังปั่น โอ้ แปลงนี้แล้วมือนี่แหละแปลงนี้ แปลงต่อไปอัน จักสิมือใดยังบ่แน่นอนแปลงต่อไป สิได้ไปหว่าน มันซ้าเนี่ยก็ได้แปลงนั้น มันอยู่สูง ข้างสวนยางแปลงนั้น แปลงนี้เอาไว้ก่อนแปลงนี้มันอยู่ลุ่มอยู่ต่ำโพด ย่านบ่ทัน ฟ้าฝนมา นี่ จักหน่อยก็แล้วแล้วนี่แป๊บเดียว ปั่นซื่อๆบ่ได้ เพราะว่าไถไว้แล้วนะ ไถไว้แล้วก็มาหว่าน หว่านแล้วก็ให้เขาปั่นให้บัดนี้ ก็คือจบปั่นแล้ว นี่ ดินมุนกุ๊บ ดีหว่านแล้วแล้วมีแดดออกมาบัดนี้โอ้จะแม่นเข้าทางคักขนาดเลยยังว่ามื้อนี้ คักอยู่ดินฟ้าอากาศเป็นใจแบบนี้ เช้านี้พอมีฝนปล่อยๆมาเมื่อเช้านี่ หว่านเข้าแล้วแล้วเราว่าแดดบานนี่เอ้าได้การเลยแบบนี้วะ ปั่นแล้วแล้วอยากให้ฝนตกหำได้บานนี่ ให้มันออกแล้วบานนี่ฝนตกแล้ว เข้า รถคันนี้มันคันใหญ่เนี่ยมันไวคันนี้ เอาสำนี่แหละพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละโอกาสหน้าฟ้าใหม่แปลงนั้นพุ่นแหละจังสิ ถ่ายให้เบิ่งอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ